วัสดีครับ วันนี้พบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมวันนี้นะครับมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับนั่นก็คือเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid นะครับผมก็สีนี้นะครับเป็นสีที่เรียกได้ว่าเข้ามากี่คันกี่คันนะครับก็ไปเร็วตลอดเลยนะครับผมกับเจ้าสีเขียวแบบนี้นะครับคาดด้วยเบาะสีน้ำตาลนะครับผมสภาพรถคันนี้นะครับเป็นรถเดิมๆเลยเจ้าของใช้มือเดียวนะครับอ่าเครื่องยนต์อะไรต่างๆ ก็คือเดิมเลยนะชุดสีไม่มีรอยอุบัติเหตุที่เกิดจากการล้มชนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันเลยนะครับกระจกมองข้างทุกอย่างคือเดิมๆหมดนะครับชุดสีด้านหน้านะครับเนียนตาแบบนี้นะครับส่วนกรอบไฟด้านหน้าเองนะครับก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวกรอบเอ่อตัวเลนไฟนะครับจะเป็น แอล อี ดี นะครับแสงสีขาวนะแล้วก็จะมีไฟหรี่ตรงกลางตรงนี้นะครับชุดสีด้านหน้านะครับก็สีสันสวยงามปกติไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับบางคนด้านหน้าก็ยังดูปกติสวยงามนะครับผมมีสติกเกอร์ เอ บี เอส แปะไว้นะครับทั้งสองฝั่งชัดเจนแบบนี้ส่วนยางรถนะครับคันนี้ยังเป็นยางเดิมอยู่นะครับผมนี่ดอกยางก็จะเหลือประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเนื้อสัมผัสของจานเบรกนะครับผิวสัมผัสก็คือเนียนปกตินั่นเองนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของชุดสีด้านข้างกันนะครับชุดสีด้านข้างก็ไม่มีรอยอุบัติเหตุนะครับที่ว่ารถล้มหรือว่าชนหรือว่ากระแทกกับฟุตบาทมานะครับผมอ่ะ แล้วก็มาดูลองลองเช็คกันนะครับบริเวณตรงจุดที่เราเช็คกันประจำนะครับตรงนี้ก็ไม่มีรอยนะครับชุดสีด้านหลังสีสันสวยงามนะครับพร้อมกับโลโก้คำว่า Grand Filano นะครับเป็นตัวอักษรนูนขึ้นมาแบบนี้ท่อรถอะไรต่างๆก็ยังเป็นท่อเดิมๆทั้งเส้นแบบนี้นะครับผมการระบายความร้อนเขาก็จะใช้เป็นการระบายความร้อนด้วยพัดลมนะครับส่วนจับมือด้านหลังสีสันสวยงามปกตินะครับอย่างที่บอกนะครับรถคันนี้เป็นรถเจ้าของมือเดียวนะครับเป็นเจ้าของผู้หญิงนะครับแน่นอนนะครับรถผู้หญิงนะครับผมไม่ได้ไปวิ่งแก๊ปอย่างแน่นอนนะครับจับมือด้านหลังก็เลยไม่มีรอยนั่นเองนะชุดสีด้านหลังฝั่งนี้สวยงามนะครับแล้วก็กรองอากาศอะไรต่างๆก็คือยังเป็นกรองเดิมๆอยู่นะครับชุดข้างเดิมนะครับโช้คอัพหลังเดิมแล้วก็ดอกยางด้านหลังนะครับสภาพลายดอกก็คือตามที่เห็นแบบนี้เลยนะครับร่องลึกนะครับผมอันนี้ก็คือร่องยางเนี่ยสามารถเอานิ้วสอดเข้าไปได้แบบเหลือๆเลยนะครับส่วนหางผ้าเบรกนะครับที่การ ดูว่าผ้าเบรกเรายังเหลือเยอะไหมนะครับก็คือบอกได้เลยว่าเหลือเต็มๆนะครับ คราวนี้เรามาเช็คกันในส่วนของรอยล้มฝั่งนี้กันไม่มีนะครับแล้วก็ใต้ท้องนะครับฝั่งนี้ก็คือ สวยงามปกตินะครับผมอ่ะคราวนี้นะครับเบาะรถรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารถมีอะไรมาให้บ้างมีกุญแจรีโมทมาให้พร้อมกับรหัสสีแดงนะครับแล้วก็มาดูใต้เบาะกันหน่อยนะครับผมใต้เบาะนะครับก็จะมีสมุดคู่มือการรับประกันให้อยู่นะครับผมแล้วก็นี่เลยนะครับมาดูในส่วนของเลขไมล์รถกันว่าคันนี้นะครับรถสวยๆแบบนี้เลขไมล์แท้วิ่งไปกี่โลนะครับ เลขไมล์ลูกค้าจะตกใจนิดนึงนะครับรถวิ่งไปที่ หนึ่ง หมื่นแปดพัน นะครับผมวิ่งไป หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าโลนะครับยังสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรถที่ร้านเรานะครับไม่มีการกลับกรอไมล์นะครับไมล์มายังไงขายไปแบบนั้นนะครับผมรถทุกคันมี book service ให้นะครับผมถ้าเจ้าของให้มาก็มีให้ไปเลยนะครับผมอ่ะ เป็นตัวท็อปที่มีระบบเบรก เอ บี เอส กุญแจเป็น keyless สามารถเปิดน้ำมันได้ตรงนี้นะครับเปิดใต้เบาะได้ตรงนี้มีช่อง power outlet ให้นะครับแล้วก็สามารถวางขวดน้ำด้านหน้าได้นะครับไม่รู้ว่าจะสบายไปไหนนะครับผมกับเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid นะครับแล้วก็มีระบบ Idling Stop มาด้วยนะครับนอกจากหน้าจอจะบอกเลขไมล์รวมบอกสถานะน้ำมันวัดอัตราเฉลี่ยของการกินน้ำมันนะครับบอกเวลาได้นะครับผมสามารถจับทริปได้นะครับอ่าแล้วก็วัดอัตราเฉลี่ยนะครับอย่างคันนี้ก็วิ่งไปที่ ประมาณห้าสิบโลลิตรนะก็เขาเขียนว่าสองลิตรต่อหนึ่งร้อยกิโลนะครับก็ตีว่าประมาณห้าสิบโลลิตรนั่นเองนะครับผมอ่าบอกแบตเตอรี่ที่มีอยู่ในรถได้นะครับแล้วก็มาที่หน้าโลโก้ของรถเขานะครับผมคราวนี้เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกัน ก่อนสตาร์ทมือจับท่อให้ดูแบบนี้นะครับเครื่องเย็นๆนะครับผมแล้วก็กดสตาร์ทได้เลย เรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับผมอันนี้ เดี๋ยวเรามา test ระบบไฟอะไรต่างๆกันก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นเปิดไฟสูงรอไว้แล้วนะครับผมอันนี้คือไฟต่ำไฟสูงนะครับเดี๋ยวลองปิดไฟสูงอ่าไฟต่ำเออไฟสูงนะครับไฟต่ำไฟสูงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไฟหรี่นะครับผม ต่อมานะครับไฟเลี้ยวนะครับด้านนี้ติดนะครับผมส่วนด้านท้าย ติดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ติดนะครับ อ่า ส่วนไฟท้ายนะครับติดปกตินะครับลองกำเบรก ทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับผมคราวนี้เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับว่าเป็นไงกันบ้างนะครับผม เสียงเครื่องเงียบนะครับเดินเบาก็คือนิ่งเลยรถไม่มีควันขาวนะครับ ลองดูจากตอนที่บิดด้านบนบ้าง อ่าก็คือบิดได้ปกติเลยนะครับผมแล้วก็ดับเครื่องยนต์ได้ที่ตรงนี้เลยอ่ะก็สภาพตัวรถนะครับโดยรวมนะครับของชุดสีคันนี้นะแล้วก็เครื่องยนต์นะครับผมตีว่าผมให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับผมรถสภาพเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานเลยยางหน้าหลังก็คือยังสภาพดีนะครับรถที่ร้านเราอย่างที่บอกนะครับเน้นย้ำเลยว่ารถทุกคันนะครับเป็นรถบ้านใหม่แท้นะครับผมสามารถเช็คเลขมาที่มาที่ไปได้นะครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องราคาขายนะครับคันนี้เราตั้งขายเพียงแค่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมราคานี้นะครับเรายังรวมจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับลูกค้าต่างจังหวัดก็ช่วยลดค่าจัดส่งให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็การจัดส่งของเรานะครับจัดส่งโดยใช้กระบะนะครับลูกค้าจะได้รับรถในในเพียง หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นนะครับผมแล้วก็รองรับการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับไม่ว่าจะส่งรถในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะครับผมก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับของเหลวให้ใหม่นะครับผมแล้วก็ตัวรถนะครับเรายังรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์นะครับให้นานถึง สามสิบ วัน การรับประกันเกี่ยวกับเอกสารชุดโอนนะครับว่ารถลูกค้าซื้อไปจะต้องโอนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมหากใครชอบหรือว่าสนใจนะครับสามารถมาดูคันจริงได้ที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด มาไม่ถูกนะครับโทรหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับทางร้านแม็กมอไซค์ให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับทั่วประเทศไทยนะครับใครอยากจะขายมอเตอร์ไซค์รถรุ่นไหนนะครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับถ่ายรูปรถรอบคันเข้ามาปีจดเลขไมล์เดี๋ยวผมประเมินราคากลับให้ไปรับซื้อรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับผมก็ใครอยากจะขายรุ่นไหนสามารถติดต่อมาหาเราได้เลยนะครับไงวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Yamaha Grand Filano นะครับสีเขียวเหนียวซับแบบนี้นะครับรถสีนี้เป็นสีที่ต้องบอกเลยว่าเข้าไวออกไวนะครับผมไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ